เคยคุยกับท่านผู้ชมไว้เมื่อครั้งที่แล้ว เราทำไก่ที่เหลือจากไหว้เจ้ามาเนี่ยเห็นคุณคุณไหม
นี่ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟันกระดูกไก่ดูนะ
เฮ้เฮ้ไม่ได้ มีดหั่นไม่ใช่มีดสับ
อืมอืม
แกล้งกันนี่
อย่ามายืนใกล้ดิ
โอ้
อ่าบอกแล้วอร่อย
อะตักเองเลย
อ่า
ไม่ต้องยังก็ต้องรอยังก็พระใส่บาตร
นึก นึกนึก นึกว่าจะตักให้
ได้นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย
ไก่ต้มผักกาดดอง
ไก่ต้มผักกาดดองนะต้องย้ำอีกทีหนึ่ง
อ่า
เช้าเช้าวันอาทิตย์ สิบโมงแบบนี้จะทำซอสนะครับใช้เคล้าหรือใช้ดิปก็ได้ผมจะทำซอสไข่เค็มครับผัดไข่เค็มกับกระเทียมให้เข้ากันนะครับน้ำมันที่ผิวของไข่นี่เริ่มออกแล้วใช้ได้ครับปลาได้ยินเสียงนะครับจะกรอบมากๆนี่แหละครับปลาทอดซอสไข่เค็มกันครับ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาทาง เฟซบุ๊ค Live และ ยูทูบ นะครับ